ออกกำลังกายก็แล้วคุมอาหารก็แล้ว แต่ทำไมยังเหมือนเดิมหน้ายังดูไม่เด็กลงเลยหมอเฟิร์นมีเคล็ดลับอะไรบ้าง ความจริงหนึ่งอย่างที่คุณจะต้องรู้ คุณจะไม่มีทางป่วยและหน้าแก่ไวได้เลย ถ้าเซลล์ของคุณแข็งแรง ตรงกันข้าม ถ้าเซลล์ของคุณไม่แข็งแรง มันคือการยืนยันว่าคุณป่วยอย่างแน่นอน และหน้าแก่ไวอย่างแน่นอน ซึ่งมีประโยคหนึ่งของดรเดวิดซินแคลร์ผู้เชี่ยวชาญด้านชะลอวัยระดับโลกเลยเขาบอกว่าความแก่ก็คือโรคอย่างหนึ่ง คนที่เซลล์อักเสบบ่อยๆ ความแก่มันมาไว โรคภัยมาไวกว่าเพื่อนในวัยเดียวกันอยู่แล้ว ดังนั้นการที่คุณอยากมีหน้าเด็กก็คือการดูแลเซลล์ของคุณให้ดีที่สุด ไม่เซลล์ของคุณขาดสารอาหารจำเป็น ก็ได้รับสารพิษที่เกินความจำเป็น ยกตัวอย่างง่ายๆ ดื่มแอลกอฮอล์อยู่ในอากาศที่ไม่ปลอดโปร่งอย่างสูดมลพิษควันรถเข้าไปเยอะๆ ในเรื่องของอาหารเนาะถ้าไปเจาะลึกก็จะมีสารเคมีต่างๆ สารกันเสียกันบูดส่วนสารอาหารที่จำเป็นแต่คุณดันไม่ให้เขาอย่างเช่น วิตามินบางตัวที่ต้องใช้ตลอดต้องการโปรตีนทุกๆ มื้อให้เพียงพอต้องการคาร์โบไฮเดรตเท่าที่จำเป็นเนาะต้องการไขมันดี เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าตัวเองเริ่มแก่ขึ้นละเอะอะอะไรนิดหน่อยก็ป่วย แสดงว่าร่างกายของคุณเนี่ยเริ่มส่งสัญญาณให้คุณรับรู้แล้วนะว่าคุณควรเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรบางอย่างในการดำรงชีวิต คุณควรทานอาหารให้ดีขึ้นไหมคุณควรออกกำลังกายเพิ่มขึ้นไหมคุณกำลังเครียดเกินไปหรือเปล่า คุณจำเป็นมากๆที่ต้องเรียนรู้ตลอดเวลา โดยเฉพาะเรื่องร่างกายของตัวเราเอง เพราะไม่มีใครที่จะรักและรู้จักร่างกายของคุณได้ดีเท่ากับตัวคุณเองแล้ว ข้อนี้สำคัญมาก ไม่ว่าคุณจะไปพึ่งหมอนักบำบัดพึ่งใครที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสุขภาพหรือแม้แต่หมอเฟิร์นเองพึ่งไม่ได้สักคน ตัวคุณเท่านั้นที่เป็น key หลักๆ ของการมีหน้าเด็กของการแข็งแรง ไม่ว่าหมอเฟิร์นจะบอกข้อมูลสุขภาพที่ดีที่สุดแค่ไหน แต่ถ้าปราศจากการลงมือทำของคุณฟังไปแต่คุณไม่นำไปใช้ ก็ไม่เกิดผลใด ๆ ทั้งสิ้น ดังนั้น ตัวคุณเท่านั้นที่จะกลับไปสำรวจตัวเองรู้จักตัวเองแล้วนำความรู้ที่เรียนรู้ใหม่เนี่ยไปปรับใช้ ใครก็ตามที่ชอบเคล็ดลับแบบนี้ข่าวดีก็คือหมอเฟิร์นทำหนังสือเสียงที่สรุปข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวกับชะลอวัยเหมาะมากๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาไปอ่านหนังสือหลายๆเล่มไม่มีเวลาไปดูงานวิจัยเอง เป็นหนังสือเสียงที่เหมือนคุณได้เรียนคอร์สออนไลน์1คอร์สเลยนะ เพราะว่ามันมีแต่เนื้อหาเน้นๆแล้วหมอเฟิร์นเอามาใช้กับตัวเองจนได้ผลลัพธ์แบบนี้ก็เลยเอามาถ่ายทอดไว้ในหนังสือเสียง วิชามารหน้าเด็กปกติ 2,900 บาท วันนี้จะให้พิเศษสำหรับคนที่เข้ามาฟังเล่มละ 1,990 บาท และ 5 คนแรกหมอเฟิร์นให้โบนัสอีบุ๊กอยู่เฉยๆหน้าเด็กซะงั้นเป็น 21 เคล็ดลับที่คนอยากมีหน้าเด็กต้องรู้ คุณจะเสียเงินกับอาหารเสริมน้อยมากๆ ถ้าคุณรู้เทคนิคในนี้ เล่มนี้รักมากๆบอกเลย ไม่ได้ให้โบนัสบ่อยๆ มูลค่าตอนนี้ก็คือ 990 บาท เฉพาะ 5 คนแรกเท่านั้น ไม่มีใครรักคุณเท่าคุณอีกแล้ว คนที่จะดูแลคุณในยามแก่ได้ดีที่สุดก็คือตัวคุณในยามปัจจุบันนี้ ไม่ต้องคิดถึงเลยลูกหลานจะดูแลอะไรหรือเปล่า คนที่จะทำหน้าที่นั้นได้ดีที่สุดก็คือตัวคุณในวันนี้นั่นแหละ ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยมีความรู้ในการดูแลตัวเองแค่ไหน ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลง รักทุกคน